นี่หมายถึงเรื่องอะไรเนี่ย โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Zen Walan สองสามสี่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับภาพ teaser ใหม่ของ Five Nights at Freddy's The The Untold Story นะครับ คือหลายๆคนอาจคิดว่ามันจะเป็นเกมนะครับ แต่พอ Copy พอเซฟภาพออกมาแล้ว มันเขียนคำว่า Five Nights at Freddy's The Novel นวนิยาย นะครับ แปลง่ายๆเลยครับ แบบแบบตรงตัวเลยนะ อืม มันอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่มันอาจมีในเกม แต่สกอตขี้เกียจทำเป็น Easter egg เขาก็เลยให้เราเป็นอ่านเป็นหนังสือเลยก็เป็นได้นะครับ อ่า ผมไม่รู้เรื่องว่าหนังสือมันจะมาไทยหรือหรือเปล่านะ ผมไม่รู้เรื่องนี้นะ โอเค แล้วเขาก็มีคำว่า coming soon ครับ อืม นะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่เป็นรูปเฟรดดี้นี่ก็น่ากลัวอยู่นะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูลูกกระตาสีแดงสองลูกนะครับ โอ้โห อย่างน่ากลัวฉากมันเหมือน Five Nights at Freddy's นะฉากอะแต่ว่าตัวเฟรดดี้เป็นจากภาคหนึ่งนะครับ อืม นะครับ ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้อ่านมันเร็วๆนี้ แต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะซื้อมาหรือเปล่า กว่ากว่าหนังสือมันจะมาเนี่ยคือคงอาจจะหมดยุคสมัยของ Five Nights at Freddy's แล้วก็เป็นได้ครับ อืม โอเค ใครมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับ ใครมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับไอหนังสือ Five Nights at Freddy's นี่มาก็โปรดคอมเมนต์มาทาง เอิมคอมเมนต์ใต้วิดีโอเนี่ยครับ โอเคครับ และสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์และกด subscribe เล็กๆน้อยๆครับ กับข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มีปัญหาทุกทีนะครับ บ๊ายบายครับผู้ชม